สวัสดีค่ะพี่น้องคะวันนี้ก็เจอกันในแปลงทดลองของเราอีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋ก็ได้ทดลองปลูกหญ้ากินนีมูริเวอร์นะคะ เพื่อศึกษาแล้วก็แบ่งปันองค์ความรู้ให้กับพี่น้องนะคะท่านไหนที่ยังไม่เคยเห็นหญ้ากินนีมูริเวอร์เรามาดูกันเลยค่ะ ลักษณะนะคะ ลักษณะของหญ้ากินนีมูริเวอร์นั่นก็คือจะมีลักษณะคล้ายๆกับหญ้ากินนีมอมซ่าแต่ ขนาด ลำต้นและใบจะใหญ่นะคะ ขนาดลำต้นและใบจะใหญ่มาก นี่ค่ะ ลำต้นใหญ่มาก แล้วก็ใบนี้ใหญ่นะคะ จะเหมือนกันกับกินนีมอมซ่าเลย จะแตกต่างกันตรงที่ขนาดลำต้น นี่นะคะ พี่น้องคะตอนนี้เป็นแปลงทดลองของเรานะคะ เก๋เพาะกล้ามาปลูกนิดหน่อย นะคะ ตอนนี้ก็กำลังหว่านแปลงใหม่อยู่ นี่ค่ะ ลักษณะลำต้นนะคะลำต้นก็จะคล้ายๆกับกินีมอมาซ่า นี่จะใหญ่มากนะคะ ให้ปริมาณเยอะ แต่ข้อเสียนะคะที่เก๋เห็นก็คือ มันจะแตกกอน้อยกว่า แตกหนอน้อยกว่ากินนีมอมาซ่าและกินนีสีม่วง นะคะ แล้วก็ การเติบโตของลำต้นเขาจะเอาสารอาหารมาบำรุงลำต้นให้มันใหญ่ เพราะว่าลำต้นใหญ่ทีนี้ พอลำต้นมันใหญ่ปุ๊บ หน่อมันก็จะไม่ค่อยแตกนะคะ เพราะฉะนั้นปริมาณการให้ หน่อใหม่มันจะน้อยกว่า กินนีมอมาซ่านะคะที่เกเห็นนะคะ ที่เกเห็น นี่ค่ะประมาณนี้แต่ปริมาณของต้น มันจะได้เยอะตรงที่ว่ามันมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ มันมีขนาดใหญ่ลำต้นมันใหญ่ มันก็จะได้ปริมาณ แต่ข้อเสียของการที่มีลำต้นใหญ่ก็คือมันจะแข็งนะคะพี่น้อง นี่คือแข็งมากนะคะ แข็งมาก ทีนี้ถ้าเราให้วัวกินโดย การเกี่ยวแล้วก็ เอาให้วัวกินเลย แบบนี้คือจะเป็นปัญหามาก เพราะว่าวัวมันจะไม่ค่อยกินนะคะนี่ มันจะแข็งมาก อาจจะถ้าใครปลูกอาจจะได้เพิ่มขั้นตอนคือเราจะต้องเอาไปสับนะคะ เอาไปสับเอาไปบดต้องใช้เครื่องบด ถ้าใครมีเครื่องบดนี้เหมาะในการปลูกหญ้าชนิดนี้นะคะ เพราะว่า มันจะต้องบดมันถึงจะกินได้นะคะ มันแข็งลำต้นแข็ง แล้วต้นมันใหญ่มันให้ปริมาณเยอะ ถ้ามีเครื่องบดจะโอเคนะคะ แต่ถ้าไทยไม่มีเครื่องบดแนะนำว่า เป็นกินนีมอมาซ่าจะดีกว่านะคะ ส่วนใครมีเครื่องบดมีเครื่องสับนะคะ เป็นตัวนี้ก็โอเค เพราะว่ามันมีใบใหญ่นะคะ ใบใหญ่มีขนาดใหญ่ลำต้นใหญ่ มันก็จะอาจจะให้ปริมาณที่เยอะกว่า แต่ขั้นตอนมันก็อาจจะต้องยุ่งยากหน่อย เกี่ยวให้กินเลยนี้ เก๋คิดว่าไม่ได้แน่นอนนะคะ เพราะว่าลำต้นใหญ่มาก นะคะ ตัวนี้ก็ใหญ่นะคะ นี่แต่กอน้อยนะคะ อาจจะเป็นที่การดูแลของเก๋ก็ได้ เพราะว่าโซนนี้มันอยู่ใต้ แปลงทดลองของเราอยู่ข้างๆต้นมะพร้าวนะคะ มันก็เลย อาจจะแย่งอาหารนะคะ ดินมันก็จะแห้งแตกหน่อย แล้วก็ปุ๋ยอาจจะไม่เพียงพอนะคะ มันก็เลยอาจจะไม่แตกกอเท่าไหร่ นะคะ แต่ลักษณะลำต้นของมันก็คือใหญ่ ใหญ่มากนะคะนี่ ลำต้นสมบูรณ์ทุกตัวทุกต้นทุกกอเลยนะคะ นี่ค่ะ ขนาดกอจะน้อยถ้าเทียบกับการปลูกกินีบอมมาซ่า นะคะ นี่คือโมลิเวอร์นะคะพี่น้องคะ นี่คือกินีโมลิเวอร์ขนาดใบใหญ่มากนะคะ ขนาดใบก็ประมาณ นิ้ว ประมาณนิ้วครึ่งได้ค่ะพี่น้อง ประมาณนิ้วครึ่งเกือบ2 นิ้วค่ะ นี่คือขนาดใบใหญ่มากนะคะ นี่คือลักษณะของกินีโมลิเวอร์ ความคิดเห็นส่วนตัวของเก๋ก็คือ สะดวกที่สุด จะเป็นกินีบอมมาซ่านะคะ สู้กินีบอมมาซ่าไม่ได้ เพราะว่า มันลำต้นมันแข็งเกินไปขั้นตอนยุ่งยาก ถ้ากินีบอมมาซ่าเราเกี่ยวแล้วก็ให้วัวกินได้เลย นะคะนี่ แต่ตัวนี้มันต้องไปสับไปบดนะคะ ถ้าเกี่ยวตอนต้นมันเล็กๆ มันก็แตกกอน้อย ปริมาณมันก็จะน้อย ถ้าเรารอให้มันต้นใหญ่เพื่อที่จะให้หน่อมันเยอะ มันก็จะแข็งนะคะ นี่คือข้อเสียของกินีโมลิเวอร์ นะคะนี่ บอมบอซ่าโอเคกว่า นี่คือความที่เห็นส่วนตัวนะคะพี่น้องคะ นี่ค่ะ แต่สำหรับเรื่องของใบนี่ใบใหญ่นะคะ ใบใหญ่แน่นอนมันคือถ้าใบใหญ่มันก็ต้องให้ปริมาณที่เยอะนะคะ นี่ค่ะ เอามาให้พี่น้องได้ดูนะคะ ได้ศึกษาก็พิจารณาเอานะคะ อันนี้เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของเก๋นะคะ พี่น้องก็ดู นี่ค่ะ ลักษณะ ก็ดูแล้วก็พิจารณาเอานะคะ นี่คือลักษณะของ หญ้ากินนีโมลิเวอร์ค่ะ แปลงทดลองของเรา ใบใหญ่นะคะ ต้นใหญ่มาก ถ้าใครชอบต้นใหญ่ๆ เอาไปบดไปสับนี้ ได้ปริมาณเยอะแน่นอนนะคะนี่ ถ้าใครชอบแบบเกี่ยวแล้วให้วัวกิน กินนีบอมาซ่าน่าจะดีกว่าค่ะ โอเคนะคะพี่น้อง วันนี้เอามาฝากเล็กๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยว ตอนนี้กำลังปลูกในแปลงใหญ่อยู่ เราหว่านประมาณใช้เมล็ดพันธุ์อยู่ที่1 กิโลนะคะ1 กิโล เดี๋ยวเรามาติดตามกันดูว่า มันจะให้ผลผลิตโอเคไหมนะคะ ตอบโจทย์ได้หรือไม่ค่ะ แต่สำหรับวันนี้นะคะก็ให้ดูแค่ลักษณะนะคะ ลักษณะให้รู้จักกับ ลักษณะของหญ้าชนิดนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็มาติดตามนะคะ ศึกษากัน ต่อไปอีกค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามไว้เช่นเดิมนะคะ พี่น้องคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูค่ะ วันนี้ก็แค่นี้นะคะ พี่น้องคะเล็กๆน้อยๆค่ะ สวัสดีค่ะ